โทษไทยเพื่อเป็นการนึกถึงพ่อหลวงของเราซึ่งพระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรทุกคน น้องครับในขณะนี้พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่พระพุทธอิสระได้เดินขึ้นมาบนเวทีแล้วขอเสียงนกหวีดสาธุต้อนรับหลวงปู่เลยครับ ตอนนี้หลวงปู่กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอให้พวกเราตั้งจิตเป็นสมาธินะครับ
ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย พ่อแม่พี่น้อง มวลมหาประชาชน ดวงใจทุกดวง หัวใจของพวกเราทุกคน ที่มารวมกัน อยู่บนถนนสายแจ้งวัฒนะแห่งนี้ จะขอตั้งปณิธานร่วมกัน ในอันที่จะขอถวายความจงรักภักดี ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี
ทรงพระเจริญ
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 วิมันจติสังราชาตัตระโทกัปปสาสติกุพันธานัง ทิปติ มหาราชายสสิโสพุทธาปิทัสสะภะโวอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาอัตถังสุ ปุริมันจติสังทัตระโททักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจุตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัพพันโนมานาอัตถังสุสัพเพคาเมจรูเปคิริสิขรัตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุนาคาเนเคหวันทุม อิเกเต ภุมมาชายันตุเทวาชราตระวิสเม ยะคคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร ยัมภทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อ มแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบ โดยพระองค์เองอิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ จรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธา เทวมนุษย์ นังพุทโธ ภะคะวา ติ องค์ใด พระสัมพุทธสำราญ ดับมูลกิเลสมาร บ่มีมนต์มีมองมวล หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคี บ่พันบัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดันสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาระโอ คกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเด่นจากพิทาจัก สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ใคร ใคร ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ หยาบสันดานบาปทั้งใจหยิ่ง สัตว์โลกให้ถึงดิ่ง มาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนมน้อม ศิระเท้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนานนิรันดร สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจ ตัง ทิตาโพ วินโย หิติ ธรรมังคือคุณากร สาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมน ทำใดดับโดยมรรคผล เป็นแต่พึงยน และก้าวกับทางนฤพาน สมอย่า โลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬารพิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกคำต้นทางคันไร ทานไก ปฏิบัติปริยัติเด่นสอง คือทางดำเนินดุจคอง ให้ร่วงรู้พอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนพุทธวงศ์ นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสัง
ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโยทัก อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญา ตังโลกัสสติทรงได้สาวกพระศาสดา
นักปฏิบัติมา
แด่องค์สมเด็จพระกวัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เอ ทางข้าศึกปอง บริรำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอัมภัย สารแด่โลกาย
และ
และเกิดพิบูลพูนพ้น สมญาโอรสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเนื้อตราง ข้าขอนบหมู่พระสลา พกทรงคุณา นุคุณประดุจจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกวิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย
อันตราย
ใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ เรามาเจริญสติกันหน่อยเรา หยิบเราวางกันหน่อย เป็นธรรมเนียม ของนักรบกล้าผู้มีหัวใจสีขาวของพระราชา ที่ต้องรักษาอารมณ์รักษาจิต ธรรมะเนี่ยมันคือเครื่องฟอกเครื่องชำระ ธรรมะมันมี ปริยัติธรรมกับปฏิบัติธรรม เมื่อครู่นี้เราศึกษาปริยัติ คือการท่องเรียน รู้ต่อไปก็เริ่มปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องรู้อะไร ไม่ต้องคำนวณใคร่ครวญวิตกกังวลใดๆ เพราะเราทำมาเยอะแล้ว เรารู้มาเยอะเราคำนวณมาทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติตลอดชีวิตแล้ว วันนี้เรามา วาง เพื่อให้เกิดความว่าง ทุกเรื่องต้องวางให้ได้หมดแม้แต่อารมณ์ยุ่งฟุ้งซ่าน อารมณ์หงุดหงิดรำคาญเร่าร้อนว้าวุ่นสับสนทุรนทุราย ทุกอย่าง กัดกลุ่ม ทั้งหมดแม้กระทั่งกระบวนการง่วงเหงาหาวนอน ก็ต้องวางให้ได้ เพราะถ้าเมื่อใดที่เราไปยุ่งกับมันก็แสดงว่าเราหยิบมันแล้ว เมื่อเราหยิบมันขึ้นมาก็ไม่ว่าง หยิบแล้วมันไม่วางแล้วมันก็ถึงคำว่าว่างไม่ได้ ดังนั้นวันนี้เราต้องไม่หยิบ ต้องวาง แล้วก็ต้องทำให้ถึงคำว่าว่าง จนพัฒนาไปสู่คำว่าดับและเย็นให้ได้นั่นเป็นขั้นสูงสุดของการศึกษาพุทธธรรมแล้ว ที่เขาเรียกกันว่านิพพานนั่นแปลว่าดับแล้วเย็น ดังนั้นวันนี้เราไม่ได้ไปนิพพาน เราจะเดินบนสะพานอย่างองอาจงดงามด้วยการรู้จักหยิบรู้จักวางและทำจิตใจและอารมณ์กายให้ว่าง ทำเท่านี้พอ เริ่มปฏิบัติ ไม่ต้องหยิบวางให้หมดและทำให้เกิดความว่าง คนที่วางได้นะสมองมันจะโล่ง กล้ามเนื้อมันจะผ่อนคลาย ชีพจรไม่เต้นระส่ำระสายจะสงบ เต้นแบบสม่ำเสมอสมดุล เลือดลมภายในกายไม่พุ่งพล่าน กระบวนการทางอารมณ์ก็สงบนิ่ง อวัยวะทุกส่วนในร่างกายผ่อนคลาย ถ้าวางได้ แม้นสมองก็ผ่อนคลายจิตใจก็ผ่อนคลาย ร่างกายก็ผ่อนคลาย ถ้าวางได้ไม่มีอะไรขมึงกึงตึงเครียด ไม่มีอะไรต้องกำต้องจับต้องแบกต้องหามต้องเป็นภาระ ทุกเรื่องในร่างกายเรากล้ามเนื้อของเราอารมณ์เรา ชีวิตจิตวิญญาณเราสมองเราตัวเรา มันไม่แบกอะไรเลย พอวางไปได้สักพักใหญ่ๆมันจะมีผลสำลิดเกิดขึ้น ผลสำเร็จเกิดขึ้นก็คือ มันจะว่าง ว่างที่นี้มันจะว่างแบบชนิดที่ไม่มีพันธนาการ ไม่มีภาระไม่มีเครื่องผูกพัน ว่างแบบชนิดที่ไม่ได้วิโวกวังเวงวิหวงเวงหรือว้าเหว แต่เป็นความว่างอย่างสมดุลเหมาะสม สบายอกสบายใจ แล้วก็เป็นความว่างอย่างมีเสรีภาพมีอิสระ ไม่ได้โดนผูกมัดและเกาะเกี่ยวด้วยภาระกรรมใดๆอย่างนี้เขาเรียกว่าคนที่วางได้จนกลายเป็นความว่างของกายและจิต ลองดูซิว่ากายเราว่างไหมกล้ามเนื้อส่วนไหนในกายเรายังไม่ว่างยังกำยังเกร็ง ยังรู้สึกว่าเราขมึงถึงตึงเครียดอยู่ เมื่อมีก็ทำอย่างไรล่ะก็ อย่าหุบอย่าหยิบ ปล่อยมัน ปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่อนคลาย เรียกว่าวางทางกาย แล้ววางทางใจวางทางอารมณ์ ก็ ไม่ต้องยึดถือ ไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนวณไม่ต้องใคร่ครวญไม่ต้องพิจารณา วางทางสมองก็ไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องตึกไม่ต้องคาดเดา ทำให้ความวางของเราหมดจดและความว่างมันจะเกิดขึ้นเอง